นางเอกสุดแซ่บนางแบบสุดสวย จากหนังที่คุณก็รู้ว่าเรื่องอะไร วันนี้เลข 5 แล้วยังสวยมาก ยิ่งบทเรียนยากขึ้นเท่าไหร่นะครับ หากผ่านมันไปได้ เราก็ยิ่งจะแกร่งและเก่งมากขึ้นเท่านั้น เพราะทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีดีเสมอ นั่นก็คือประสบการณ์ มากกว่าประสบการณ์ คือบทเรียนอันทรงคุณค่า และนี่คือบทเรียนจากประสบการณ์ชีวิตของนางเอกสุดแซ่บนางแบบสุดสวย ยุค 90 วาสนาพูนผล วาสนาพูนผลชื่อเล่นแอน เกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2513 เธอเกิดปีเดียวกันกับมาชาวัฒนพานิช ชฎาพรรัตนากร และพจน์อานนท์สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนแสนยานุกรวิทยา และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนเวนต์แล้วย้ายตามพี่ชายไปเรียนต่อที่เกาะไต้หวัน 3 ปี โดยเข้าเรียนในโรงเรียนหญิงล้วนที่ใช้ภาษาจีนกลางในการสื่อสาร ก่อนย้ายไปต่อในโรงเรียนนานาชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษ เรียนที่ไต้หวันในพักใหญ่ แอนวาสนาได้ลาออก และเดินทางกลับประเทศไทยบ้านเกิด และมาสอบเทียบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่โรงเรียนมักกะสันพิทยา แอนวาสนาเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน มีพี่น้อง 3 คน ตอนเป็นเด็กเธอเป็นเด็กหญิงที่ซนอย่างกับเด็กผู้ชายครับ ห้าวแกร่งใจกล้าไม่กลัวใคร พี่ๆเขาพาป่ายพาปีน เธอก็ปีนก็ป่าย พี่ๆเขาพาวิ่งพาว่าย เธอก็วิ่งก็ว่ายตามไปด้วย ซุกซนล้นกำลัง ว่ากันว่าเด็กซนคือเด็กฉลาด ในฝันใสๆของวัยซนๆ เธอไม่เคยวาดฝันเลยสักครั้งว่าจะได้เข้าสู่วงการบันเทิงนะครับ หากแต่ความระรื่นร่าเริงกล้าแสดงออกนั่นเอง ที่เป็นผู้บอกอนาคตของเธอได้ดีกว่าใคร พอเริ่มโตเป็นสาว แอนวาสนาได้รับการติดต่อทาบทามให้มาถ่ายแบบ เริ่มต้นจากนิตยสารมหัศจรรย์ที่พลิกชีวิตให้ใครต่อใครมาแล้วหลายคน อย่างนิตยสารแพรว ตามด้วยเล่มอื่นๆอีกหลายเล่ม ถ่ายแบบไม่นานก็ได้ถ่ายโฆษณาครับ แอนวาสนา ผู้มีใบหน้าอินเทรนด์รูปร่างอินเตอร์ เธอจึงมีงานโฆษณาเข้ามาหลายชิ้น ทั้งเจลและมูสแต่งผม ยี่ห้อพีเซล ผ้าอนามัยโซฟี กางเกงยีนส์รีน่า สารให้ความหวานยี่ห้อพอลสวิช โฆษณาเสื้อผ้าแบรนด์จอห์นเฮนรี่ และอื่นๆ อีกมากมายจนล้นจอ จนกระทั่งโตเต็มสาว แอนก้าวไปอีกขั้น จากนางแบบแฟชั่นและโฆษณา เธอก็ได้ไปเริงร่าหน้าจอ เป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอหลายเพลง ในหลายศิลปิน เป็นนางเอก MV เพลงขอโทษของเสกสรรชัยเจริญ ปี 2531 เพลงสัญชาตญาณบอกของวงตัวพ่อหล่อขั้นเทพ นูโว ปี 2533 เพลงหน้าอาย วง Forever ปี 2534 และเพลงตะเกียงวิเศษของวงไอเฟล อัลบั้มที่ 2 ชุดโครงการ 2 นาโฮนาเฮ ปี 2534 เช่นกัน ถ่ายแบบเดินแบบถ่ายโฆษณาเล่น MV อยู่พักใหญ่ จนไปสะดุดตาผู้สร้างผู้กำกับหนังชื่อดัง อย่างประยูรวงศ์ชื่นเข้าอย่างจัง ประยูรวงศ์ชื่นคือใคร ประยูรวงศ์ชื่น คืออดีตผู้สร้างหนังรายใหญ่ของไทย ที่เริ่มเดินบนเส้นทางสายน้ำเตย มาตั้งแต่ปี 2519 เขาเป็นผู้อำนวยการสร้างให้รังสีทัศนพยัคฆ์ฉายาผู้กำกับเสือปืนไวกำกับหนังให้ ก่อนประยูรวงศ์ชื่น สะสมประสบการณ์ และมากำกับหนังเอง สร้างหนังแนวทหาร จนกลายเป็นลายมือลายเซ็นเฉพาะตัวโด่งดังไปเลยทีเดียว ประยูรวงศ์ชื่นทาบทามแอนวาสนามารับบทเป็นจ๋อม นางเอกในหนังเรื่องเวลาในขวดแก้ว ปี 2534 แสดงร่วมกับนฤเบศจินปิ่นเพชร และปวีณาชาริสกุล เวลาในขวดแก้ว เป็นหนังประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ได้รับรางวัลผลงานยอดเยี่ยมจากหลายสถาบัน ส่งผลให้แอนวาสนาโด่งดังตามไปด้วยครับ ซึ่งในปีเดียวกันนั้นปื๊ดธนิตจิตนุกูล ผู้สร้างผู้กำกับหนวดเข้ม ได้ติดต่อให้แอนวาสนาไปเล่นหนังผีแฟนตาซีแหวกตลาด เรื่องสยิมกึ๋ยคู่กับพระเอกทรงอย่างแบดแต่ไม่ได้แซดอย่างบ่อย เอ็มสุรศักดิ์วงไทย ก่อนชื่อเสียงของนางเอกสุดแซ่บนางแบบสุดสวยคนนี้ จะดังเป็นพลุแตก เมื่อได้เล่นเป็นนางเอกในหนังดังแห่งปี 2535 เรื่องรองตะและแปลบ รองตะและแปลบ ปี 2535 เป็นหนังเพลงวัยรุ่น ผสมแฟนตาซี มีดีที่รองเท้า สร้างจากกระแสโด่งดังของนักร้องวัยรุ่นชื่อดังแห่งค่าย RS คือทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง จากอัลบั้มทัศน์ทันเดอร์ รองตะแลบแปลบสร้างปรากฏการณ์ความเป็นครั้งแรก ให้กับหลายเรื่องในเวลาและเรื่องเดียวกัน ดังนี้ครับ หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องแรกที่ RS Promotion สร้าง เป็นหนังเรื่องแรกของทัศน์ ณ ตะกั่วทุ่ง และตั๊กบริบูรณ์จันเรือง ซึ่งตอนนั้นตั๊กอายุเพียง 13 ปี ก่อนจะมาเป็นเทพบุตรแห่งโพไซดอนในยุคปัจจุบัน เป็นผลงานกำกับหนังเรื่องแรกของปรัชญาปิ่นแก้ว ก่อนจะมากำกับหนังเรื่ององค์บากและต้มยำกุ้งในตำนาน เป็นหนังเรื่องแรกที่ทำให้แอนวาสนาได้ร้องเพลงประกอบหนังเป็นครั้งแรกด้วย นั่นก็คือเพลงเกิดมาเพื่อเธอ ปี 2536 แอนได้เล่นหนังของประยูรวงศ์ชื่นอีกครั้ง ในเรื่องเพื่อนซื่อพากอง หนังเรื่องแรกของเจ้าชายลูกทุ่งก๊อตจักรพันธ์อาบคอนบุรี และในปีเดียวกันนี้ แอนวาสนาได้พาตัวเองลงสู่จอแก้ว เล่นเรื่องน้ำตาลหยดสุดท้ายทางช่อง 3 เป็นละครเรื่องแรกในชีวิต ซึ่งแรกๆก็รับบทนำครับ หลังๆมาได้รับบทรอง และบทร้ายจนถึงปัจจุบัน ตลอดชีวิตการเป็นนักแสดงเล่นหนังไปแล้ว 5 เรื่อง คือเรื่องเวลาในขวดแก้ว สยุมกึ๋ย รองตะแลบแปลบ เพื่อนซื่อพากอง และเรื่องล่าสุดในปี 2554 คือเรื่องมึงกูเพื่อนกันจนวันตาย และเล่นละครทีวีไปแล้วมากกว่า 60 เรื่อง และต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่เราสืบค้นพบเจอครับ ขออนุญาตหยิบยกเอ่ยถึง เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังท่านที่เคารพ ด้วยความเคารพดังนี้ครับสำหรับแอนวาสนาพูนผลนั้นเป็นที่กล่าวถึงกันมากในช่วงหนึ่งนะครับว่าเมื่อครั้งที่เธอวัยรุ่นนั้น เธอเป็นสาวใจร้อน อารมณ์ห้าว มีความติสจัด ชนิดที่เรียกได้ว่าฉันก็เป็นฉันแบบนี้ แล้วใครจะทำไม ความห้าวนี้ส่งผลให้งานของเธอลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่เธอจะเงียบหายไปพักใหญ่ๆครับ และแล้วในวันนี้ปี 2566 ในวัย 53 ปี กลับมาพร้อมความเป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือและสวยสะพรั่งสมวัย ผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตมาอย่างเข้มข้นโชกโชน เธอกลับมาแล้ว กลับมารับงานละครอีกครั้ง จากยุค 90 สู่ยุคสมาร์ทโฟนครองเมือง ยุคฝ่ามือเรืองแสง รับแสดงเป็นบทแม่ที่ฝีมือจัดจ้าน ตีบทแตกกระจาย ประสบการณ์ให้บทเรียนที่ทรงคุณค่าแก่เราเสมอ แอนวาสนาพูนผล คือดาวดวงประกายบนท้องฟ้าบันเทิงไทย ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ และขอให้มีความสุขมากมายครับ